โอ้โห ทุกคนล่าสุดทางแอดมินเองได้มีการไปเห็นมาสำหรับคำพูดของทางน้องต้นข้าวสุปรียา จากประเด็นร้อนระอุมากๆเลยในเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่อาจจะทราบแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่ทราบมาฟังไปพร้อมๆกัน บอกเลยว่าเรื่องนี้ทุกคนต้องฟังแล้วก็ต้องหยุดชะงัก แล้วก็ต้องเงียบกริบไปตามๆกันสำหรับคำพูดของเด็กอายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นค่ะ เธอนั้นนะคะได้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ในการร้องเพลง ซึ่งอยากให้แม่ๆทุกคนได้ฟังกันค่ะสำหรับคลิปนี้ ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เพียบพร้อมทางด้านหน้าตาความสามารถความรู้ ทัศนคติที่ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอนั้นกลายเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงมากกว่าผู้ใหญ่บางคนซะอีกค่ะ ในเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะ ทุกคนตอนนี้น้องก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้องแล้ว น้องมีการเสียลิขสิทธิ์จ่ายลิขสิทธิ์ตามที่น้องได้มีการเข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่ นั่นก็คือทางเฮียจำรักแห่งค่าย RMS นั่นเองค่ะ น้องต้นข้าวสุปรียาหลังจากที่ได้มีการถอดคำพูดน้องจากกลางเวที สู่ชาวเน็ตได้รับฟังกัน ต้องบอกเลยว่าน้องนั้นได้มีการพูดบอกว่า หนูขอพูดนิดเดียว ปกติหนูจะทำงานอย่างเดียวร้องเพลงอย่างเดียวนะคะ ไม่ค่อยพูดประเด็นอะไร หนูมีความคิดนะคะว่า การที่จะแต่งเพลงเพลงหนึ่งออกมาสักหนึ่งบทเพลงนะคะ ครูบาอาจารย์คนเขียนเพลงนะคะ ต้องใช้สติปัญญาอันเฉียบแหลมนะคะ ต้องใช้ความคิดกลั่นออกมาจากมันสมองนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะคิดได้หนึ่งบทเพลงทั้งหลายๆอย่างนะคะ เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะเสร็จคิดเพลงออกมาเสร็จนะคะ ก็ต้องผ่านกระบวนการทำดนตรีเมโลดี้ทำโน้ตเมโลดี้อย่างนี้นะคะทำ music สารพัดแล้วต้องลุ้นกันว่าเพลงนี้จะดังไหมนะคะ แล้วต้องลงทุนมหาศาลนะคะ นี่คือคำพูดของน้อง เพราะฉะนั้นหนูและคุณครูนะคะ แล้วก็คุณย่ามีความเข้าใจในเรื่องที่ถูกต้อง และหนูก็ขอประกาศตรงนี้นะคะว่า ต้นข้าวสุปรียาและทีมงานทุกคนนะคะ เคารพสิทธิ์และพร้อมที่จะทำตามกฎหมายอย่างถูกต้องนะคะ อะไรที่พลาดพลั้งต้นข้าวสุปรียาขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งในวันนี้แหละวันที่ 22 กันยายน มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวบอกว่าเธอคนนี้ช่างเป็นเด็กที่เพียบพร้อมทั้งความรู้ความคิดสติปัญญา ความสามารถกิริยามารยาทความกตัญญูความอ่อนน้อมถ่อมตนและจิตสำนึกทัศนคติที่ดีขอขอบคุณย่านีและก็ครูนิวและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ทุกคนที่หล่อหลอมให้น้องเป็นเด็กที่มีคุณสมบัติทุกอย่างที่ดีขนาดนี้นะคะทุกคนน้องต้นข้าวสุปรียาเป็นเด็กอายุ 13 ที่มีความคิดความเข้าใจในเรื่องนี้มากๆเลยมากกว่าคนบางคนที่สักแต่จะคอมเมนต์แต่ไม่ได้มีสติปัญญาเท่ากับน้องด้วยซ้ำไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าในตัวน้องต้นข้าวสุปรียาเธอนั่นเองเป็นหนึ่งคนที่ได้มีการนำเพลงเก่าๆขึ้นมาชุบชีวิตอีกครั้งนำเทรนขึ้นมาให้ติดเทรนอีกครั้งและทำให้เหล่าอากงอาม่าย่าย่ายายยายแม่แม่ป้าป้าลุงลุงทั้งหลายนะคะได้มีการรำลึกถึงศิลปินในยุค 80 90 ที่ได้มีการเสียชีวิตไปแล้วแต่น้องก็ได้มีการดึงเพลงของแต่ละท่านขึ้นมาร้องใหม่ปรับรีมิกซ์ใหม่ในบางจุดจึงทำให้กลายเป็นกระแสขึ้นมาแล้วในตัวของน้องนั่นเองที่มีความ มีพรสวรรค์มาพร้อมๆกับพรแสวงในตัวของเธอทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนที่ติดเทรนในระยะเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นนั่นเองค่ะต้องยอมรับเลยว่าในเรื่องของลิขสิทธิ์มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆในเรื่องกฎหมายในข้อกฎหมายต่างๆบางก็บอกว่าต้องเสียหลักหมื่นหลักแสนบางก็บอกว่าหลักร้อยบางก็บอกว่าหลักพันซึ่งตรงนี้เองมันไม่สามารถการันตีได้เลยแต่สิ่งที่การันตีได้นั่นคือความมีสติปัญญาอันเฉียบแหลมของทางน้องต้นข้าวแล้วก็ทีมงานสิ่งที่น้องกล้าพูดในครั้งนี้มันเป็นสิ่งแรกเลยที่น้องพูดบนเวทีเพราะว่าตั้งแต่น้องทำมาตั้งแต่น้องออกเดินสายเล่นดนตรีร้องเพลงมาระยะเวลา 2-3 เดือนมานี้ ต้นข้าวสุปรียาไม่เคยพูดเรื่องอะไรเลยนอกจากเรื่องหน้าเวทีเรื่องการร้องเพลงเรื่องงาน นี่น่าจะเป็นดราม่าแรกที่น้องได้มีการออกมาพูดแล้วก็มีการออกมาอธิบายค่ะเพราะว่าดราม่าอื่นๆน้องไม่เคยเอาออกมาพูดเลยน้องยอมรับและนำไปปรับปรุงแล้วเรื่องลิขสิทธิ์นี้น้องไม่พูดก็ได้นะคะไม่ผิดค่ะแต่น้องเลือกที่จะพูดเพราะว่าอยากทำให้พ่อๆแม่ๆหลายๆท่านสบายใจนั่นเองนะคะเพราะว่าหลังจากที่เกิดข่าวใหญ่ขึ้นมามีหลายท่านไม่สบายใจถึงขั้นที่จะ โอ้โหรวบรวมเงินกันคนละ5บาท10บาทคนละ100 200เพื่อที่จะไปซื้อลิขสิทธิ์ให้ต้นข้าวปีต่อปีบางคนถึงขั้นแบบจิตตกเลยว่าสรุปแล้วจะเอายังไงกันแน่ทำไมไม่สงสารเด็กบ้างเด็กเขาทำมาหากินจะมาเรียกเก็บลิขสิทธิ์นู่นนั่นนี่ได้อย่างไรแต่คนที่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนาะเขาก็ เขาไม่สนนะทุกคนว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ เขามีหน้าที่ทำตามกฎหมายนะคะ แล้วน้องต้นข้าวเองก็มีหน้าที่ทำตามกฎหมาย แล้วน้องก็ทำตามกฎหมายได้อย่างดีเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่น้องต้องทำเป็นสิ่งที่ทางทีมงานต้องทำต้องประพฤติ เพราะว่าน้องจะเข้าสู่ระดับสากล อีกหน่อยน้องเนี่ยต้องมีอะไรที่เข้ามาตามกระบวนตามกรรมกฎหมายเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษี เรื่องลิขสิทธิ์ เรื่องอะไรที่น้องต้องจัดแจงในหลังบ้านของน้อง และเชื่อว่าจะมีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเข้ามาจัดแจงช่วยน้องนั่นเองนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเด็กน้อยคนนี้ เธอเป็นเด็กน้อยที่อายุเพียงแค่ 13 ปี แต่มีคำพูดที่ดูๆแล้วเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยความคิดไปถึงอายุ 20 กว่าๆเลยนะคะ ความคิดเธอคือโตนั่นแหละนะคะ ต่อมความคิดของเธอเป็นต่อมความคิดที่มันก้าวข้ามผ่านเด็กอายุม.1 ไป มันเป็นความคิดที่มีความเป็นผู้ใหญ่ คำพูดคำจาอยู่หน้าเวทีของน้องต้นข้าวเนี่ยมันมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ หลังจากที่ติดตามน้องมา เชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านได้เห็นความสามารถของน้อง จะให้โอกาสน้องและจะนำพาน้องไปสู่จุดที่สูงสุดในชีวิตได้ในระยะเวลาไม่นาน เพราะว่าตอนนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของทางศิลปินดัง ราชินีลูกทุ่งต้นข้าวสุปรียานั่นเอง มันเป็นเพียงแค่ความคาดหวังเล็กๆของทาง FC ว่าน้องจะกลายเป็นธิดาลูกทุ่งกลายเป็นราชินีลูกทุ่งได้หรือไม่ แต่สิ่งที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคตคือ สิ่งที่น้องจะทำนั่นเองค่ะ ว่าน้องจะมีการดำรงความดังไปได้อีกกี่ปีกี่ปีจะถึงอายุ 20-30 หรือเปล่า เราก็ต้องรอดูกัน เพราะว่าความดังนั้นมันไม่จีรังยั่งยืนค่ะ มีกระแส 2-3 ปีอาจจะหมดไป บางคนมีกระแสเป็น 10 ปี 20 ปี บางคนมีกระแสไปตลอดชีวิตแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้ในเรื่องน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ